ครับก็ วันนี้นะครับเป็นการแถลงข่าว ปฏิบัติการ หยุดเถอะครับนะครับ ก็เป็นการร่วมกัน ประสานการทำงานกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ปปช ปปท และปปป ส่วนปปงเนี่ยก็ได้ประสานงานอยู่นะครับ เดี๋ยวก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการจับกุมนะครับ บุคคลที่เป็นคนที่รู้จักกันทั้งประเทศนะครับ แล้วก็รักกันทั้งประเทศนะครับ ก็ เหตุนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นอธิบดี คนหนึ่งของกระทรวงเกษตร นะครับ แล้วก็ภรรยา นะครับ ได้รับความเดือดร้อน ถูกรังแก นะครับ เข้ามาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ปปป นะครับ ทางปปปเนี่ยก็ได้ ประสาน การปฏิบัติ สืบสวน ข้อมูลต่างๆเนี่ย นะครับ แล้วก็ส่งเรื่องให้ทางปปชพิจารณานะครับ เบื้องต้น การดำเนินการ นะครับ ก็ยืนยันว่า สิ่งที่เขาถูกกลุ่มบุคคลพวกนี้รังแกเนี่ย ก็คือมีเจ้าหน้าที่รัฐ รวมอยู่ด้วยทางปปชเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องกลับคืน ให้เรามาดำเนินการนะครับ วันนี้เราก็มีการเปิดปฏิบัติการนะครับ ในส่วนของ การทำงานจับกุม ผู้ต้องหา3รายนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ก็จะให้ท่านประธานปปชนะครับ พูดถึงเรื่องนี้นะตอนนี้ครับ
กับคนเองเขาว่าได้ทำผิดอะไร อยู่ๆทำไมเขาต้องจ่าย ก็เลยเป็นเหตุให้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับหลังจากนั้นก็ได้มีการนัดหมายกันที่จะจ่ายเงินเรื่อยๆนะครับ ทางผู้เสียหายเองก็ได้ไปเข้าร้องทุกข์ต่อทางปตร.ปตร.ก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับได้เห็นว่าเป็นเจ้าที่รัฐก็ส่งให้ทางปปช.นะครับปปช.โดยคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีมติว่าเห็นว่าเรื่องนี้ อยู่ในระหว่างการสืบสวนเพื่อเข้าไปดำเนินการวางแผนในการจับกุมก็เลยส่งหรือมอบหมายให้ทางพนักงานสอบสวนหรือปตร.เข้าไปดำเนินการต่อนะครับหลังจากที่ได้รับเรื่องขึ้นไปจากปปช.แล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการวางแผนกันนะครับ ก็มีการติดต่อและก็นัดหมายกันว่า